สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ราคาทองคำสปอตเมื่อคืนปรับตัวขึ้นแรงทะลุแนวต้านสำคัญทางจิตวิทยา สองพันสองร้อย ดอลลาร์ขึ้นมาได้ หลังการประชุมธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟด แล้วก็ขึ้นไปแตะ สองพันสองร้อยยี่สิบสอง ดอลลาร์ ปิดตลาดเมื่อคืน สองพันสองร้อยแปด ดอลลาร์ เพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบ ดอลลาร์ค่ะ ผลการประชุมเฟดก็มีมติตรึงดอกเบี้ยไว้ที่เดิม ห้าจุดสองห้า ถึง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นไปตามที่คาดการไว้นะคะ แล้วก็เป็นการตรึงดอกเบี้ยไว้ที่เดิมติดต่อกันเป็นครั้งที่ห้าแล้ว สำหรับประมาณการอัตราดอกเบี้ยของเฟดหรือว่า dot plot เฟดก็ยังยืนยันว่าปีนี้จะลดดอกเบี้ยสามครั้ง ไม่เปลี่ยนแปลงจากที่ประมาณการเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะคะ คิดว่าประเด็นหนึ่งที่ทำให้ทองขึ้นแรงเนี่ยอาจจะเป็นประเด็นตรงนี้นะคะ ถึงแม้มุมมองของฮั่วเซ่งเฮงก็ยังมองว่า เฟดก็อาจจะลดดอกเบี้ยปีนี้สามครั้ง แต่ก็มีมุมมองของตลาดเหมือนกันที่เห็นว่าเงินเฟ้อสหรัฐเดือนกุมภาพันธ์เพิ่มขึ้นเนี่ย เฟดอาจจะเปลี่ยนใจว่าลดดอกเบี้ยปีนี้เพียงสองครั้ง นะคะ ประเด็นตรงนี้อาจจะทำให้ตลาดมีมุมมองในทางที่ดี แล้วก็ทำให้ทองขึ้นแรง ส่วนการแถลงของประธานเฟดให้ความเห็นที่เป็นสายพิราบเล็กน้อยนะคะ บอกว่าแม้เงินเฟ้อจะสูงเกินคาดก็ตาม แต่ก็มองว่า เฟดก็มองว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะลดลงอย่างค่อยเป็นค่อยไป ดอลลาร์อ่อนค่าลงเมื่อวานนี้ มุมมองของตลาดตอนนี้ก็มั่นใจแล้วนะคะ โอกาส หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เฟดจะลดดอกเบี้ยครั้งแรกในการประชุมเดือนมิถุนายนนะคะ ส่วนการแถลงการหลังประชุมก็กลางๆนะคะ พูดเหมือนเดิม เศรษฐกิจอเมริกายังเติบโตได้อยู่ เงินเฟ้อลดลง แต่ว่าก็ จะลดดอกเบี้ยต่อเมื่อเฟดมั่นใจว่าเงินเฟ้อลดลงสู่เป้าหมาย สองเปอร์เซ็นต์ แต่ที่น่าสนใจน่าจะเป็นมีการรายงานที่เห็นนะคะว่า ช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาบรรดา hedge fund เนี่ยเข้าซื้อทองคำ สูงถึง สองร้อยแปดสิบห้า ตัน นะคะ แล้วดูในตลาดโคเม็กซ์ ก็มียอด long นะคะ สัดส่วน long ต่อ short เนี่ย หกจุดสอง ตรงนี้สูงที่สุดเลย ในรอบประมาณ สิบ เดือน ได้นะคะ ก็น่าสนใจนะคะว่า บรรดา hedge fund แล้วก็บรรดาที่เป็นนักลงทุนที่เก็งกำไรนะคะ ก็เข้ามา net long เพิ่มขึ้นเยอะนะคะ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ตอนนี้ก็เป็นยอด net long เนี่ย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพัน สัญญานะคะ ก็สูงที่สุดเลยในรอบสองปีนะคะ น่าสนใจนะคะว่าทองคำก็ยังน่าจะเป็นขาขึ้นอยู่ ส่วนกองทุน เอส พี อาร์ Gold Trust เมื่อวานเข้ามาซื้อทองคำ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ตันนะคะ ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะตอนนี้ กลายเป็นบรรดา hedge fund มีผลมากกว่า ส่วนคืนนี้สหรัฐจะเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจ หก ตัว นะคะ ที่สำคัญ สาม ตัวก็พอที่ดูจำนวนผู้ขอสมัครว่างงานตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น ห้าพัน รายเป็น สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ราย แต่ดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตเดือนมีนาคมตลาดคาดการณ์ว่าจะลดลงเหลือ ห้าสิบเอ็ดจุดแปด ดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการบริการเดือนมีนาคมตลาดคาดการณ์ว่าจะลดลงเหลือ ห้าสิบสองจุดศูนย์ นะคะ อีก สาม ตัวที่ต้องตามก็ ดัชนีกิจการการผลิตของเฟดสาขาฟิลาเดลเฟีย ยอดขายบ้านมือสอง แล้วก็ดัชนีชี้นำภาวะเศรษฐกิจนะคะ แนวโน้มราคาทองคำทางด้านเทคนิคต้องบอกว่าเป็นขาขึ้น bullish อย่างชัดเจนมากนะคะ กราฟแท่งเทียนเมื่อวาน เขียวยาวมากนะคะ คือลงไปโลประมาณสัก สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ดีดขึ้นไป สองพัน สองร้อยยี่สิบสอง ดอลลาร์นะคะ แท่งเทียนเขียวยาวอย่างนี้ก็มีโอกาสไปได้ต่อ วันนี้อาจเห็นมีแรงเทขายออกมาบ้างนะคะ แต่เชื่อว่าก็เป็นการปรับฐานเพื่อขึ้นได้ต่อ นะคะ แนวต้านนะตอนนี้ให้ไว้ตัวเลขก็คือจุดไฮของเมื่อคืน สองพันสองร้อยยี่สิบสอง ดอลลาร์ แล้วก็ สองพันสองร้อยสามสิบ ดอลลาร์ ส่วนแนวรับนะคะ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ถึง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วก็ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนราคาทองแท่งของสมาคม สามหมื่นหกพันแปดร้อย ห้าสิบ บาทไม่เปลี่ยนแปลงจากวันก่อนนะคะ วันนี้ทองแท่งทำ all time high แน่นอนค่ะ ทะลุ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทให้เห็นแล้วแน่นอนนะคะ แนวรับ สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาท สามหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาทนะคะ แล้วก็แนวต้าน สามหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาท สามหมื่น เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ส่วนทองแท่งนะคะ ก็มองว่าระยะสั้น ก็ ทำไงดีก็ถือต่อไปได้นะคะ ในเมื่อแนวโน้มทองเป็นขาขึ้นอย่างนี้ ก็จะขายทำไรแค่บางส่วนก็แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะคะ โกลด์ฟิวเจอร์นะคะ แนะนำฝั่งซื้อ ก็เข้าซื้อ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ค่ะ loss สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ Gold Line Future ซื้อ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง cut loss สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ดอลลาร์นะคะ เงินบาทเมื่อวานแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยนะคะ แค่ สิบ สตางค์ ยังเฉียดเฉียด สามสิบหก บาทอยู่เลยนะคะ เงินบาทก็มีผลกับราคาทองแท่ง พอสมควรแนวรับ สามสิบห้า บาท เจ็ดสิบ สตางค์ แนวต้าน สามสิบหก บาทค่ะ วันนี้อาจจะแข็งค่าขึ้นนะคะ จากที่เงินดอลลาร์อ่อนค่าลง ส่วน ยู เอส ดี Future ให้แนวรับ สามสิบห้า บาท เจ็ดสิบ สตางค์ แนวต้าน สามสิบหก บาทค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ